เหรียญพ.ศ. 2493 ที่สอบถามกันมานั้น ไม่ใช่เป็นเหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2493 นะครับ แต่ที่มีราคาเป็นเหรียญ50 สตางค์พ.ศ. 2493 มากกว่า และที่มีราคาแพง แต่ไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสน เพียงแต่ดูดีๆ เหรียญนี้นั้นมีด้วยกัน2พิมพ์ คือพิมพ์ที่มีตัวเลขหนากับพิมพ์ที่มีตัวเลขบางแบบนี้ ถ้าเลขตัว50หนา นั้นใช่ที่มีราคาแพงและนักสะสมตามหากันแน่นอน แต่เหรียญ25 สตางค์แบบนี้ไม่ใช่ หรือแบบนี้ไม่ใช่ครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2500 นั้นผมทำคลิปบอกไปหลายคลิปนะครับ ว่าที่มีราคาแพงเป็นแสนนั้นคือแบบไหน ปลายคทาต้องชี้ที่ตรงกลางพอพานเท่านั้น
ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุงแชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง